คลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการกินคลีนหรือว่าการลดความอ้วนอะไรทั้งนั้นทำคลิปแบบกินเอาสะใจ
เอาไอซ์วานิลาลาเต้ไซส์กลางค่ะ
สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมาทำคลิป what I eat in a week นะคะแพรก็อยากถ่ายให้ดูเพราะว่ามีคนแบบถามเหมือนกันว่าแพรดูแลหุ่นยังไง พี่แพรคะหุ่นดี ซึ่งอยากจะบอกตรงๆว่าแพรเป็นคนที่ไม่ได้คุมอาหารอะไรเลย แต่ว่าแพรเป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่คนผอม แต่ว่าบังเอิญเป็นคนตัวเล็กเฉยๆ มันก็เลยดูเหมือนแบบ คนก็ชอบถามว่า เอ้ยทำไมกินอะไรก็ไม่อ้วน จริงๆ เป็นคนแบบเนื้อเยอะด้วยซ้ำดูดิ แก้มเยอะมากจริง คือเป็นคนตัวเล็กเฉยๆ แต่ว่ามันก็เป็นพฤติกรรมการกินที่ไม่ได้สุขภาพดี แล้วก็บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการกินคลีนหรือว่าการลดความอ้วนอะไรทั้งนั้น ก็คือแบบว่าทำคลิปแบบ กินเอาสะใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าใน1อาทิตย์แพรกินอะไรบ้าง อันนี้คือแบบแพรจะถ่ายให้ดูทุกอย่างที่แพรกินเลย ยกเว้นน้ำเปล่าอาจจะไม่ได้ถ่าย แต่ว่าน้ำเปล่าอ่ะก็เป็นคนกินน้ำเยอะอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนทราบ ถ้าเคยดูคลิปที่ผ่านมา โอเค เราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
ตื่นเช้ามากิจวัตรประจำวันของแพรก็คือการดื่มกาแฟนะคะ ขาดไม่ได้เลย Ice Cold Brew นะคะ ผสมกับน้ำส้ม แล้วก็ใส่น้ำแข็ง เสร็จแล้วก็มาปิ้งขนมปังต่อ 2 แผ่น แล้วก็เอามาทากับทูน่าในน้ำแร่นะคะ และนี่ก็คืออาหารเช้าตอนบ่าย 2ของแพร <laughs> ต่อไปแพรก็เอาปลาแซลมอนที่เหลือๆในตู้เย็นมากินนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือบะหมี่ต้มยำค่ะ อร่อยมาก เสร็จแล้วก็ต้องกินเป๊ปซี่ด้วย และนี่ก็คือมื้อเย็นของแพรหมูกระทะ
อันนี้ แพรมีความแบบมึนๆอื่นๆเป็นพิเศษ
กำลังจะทำสุกี้กิน เพราะว่าเมื่อวันที่สั่งหมูกระทะมาแล้วพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเหลือ ก็เลยเอามารวมๆกันทำสุกี้กิน และนี่ก็คือหน้าตาสุกี้ของเรา ไม่มีการคุมอาหารอะไรใดๆ ตอนเย็นจัดกาแฟมาอีกหนึ่งจ้ะแม่ ตอนค่ำๆก็เริ่มหิว อันนี้แพรก็ชง ช็อกโกแลตร้อนมาดื่มนะคะ อยากกินของหวานมากก็เลยสั่งสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมา ร้านมีอ่าง รู้จักกันไหม แล้วก็น้ำมะนาวปั่น จริงๆแพรเป็นคน แพรกินเยอะแต่ส่วนใหญ่อาจจะชอบกินแต่ขนม คือข้าวปลาอะไรไม่ค่อยกินหรอก
ชนะ และงานนี้พวกเราสู้ แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
และนี่ก็คือ อาหารของฉัน อารุณสวัสดิ์ อันนี้ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นไอซ์โคบรูกับขนมปัง แต่ว่าวันนี้ราดช็อกโกแลต เป็นนมข้นช็อกโกแลต เย่อาหารเช้า <laughs> เสร็จแล้วก็กินโออิชิ วันหนึ่งจะกินน้ำตาลเยอะขนาดไหนเนี่ย แล้วก็ต่อด้วยหมูกระทะอีกแล้ว
Why?
ออกไปเซเว่นมา แล้วก็ได้สเลอร์ปี้ แก้วกลางกลับบ้านมา แล้วก็กินหมดเกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลย
วันนี้แพรกินแกงจืด กับข้าว กินหมดแล้ว เกลี้ยงเลย อิ่มแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหลังอาหารแพรก็จะหาวิตามินหาอาหารเสริมมาบำรุงผิวนิดนึงนะคะ ตัวเนี้ย เขาเป็นแบบคอลลาเจนแล้วก็เป็นวิตามินที่ช่วยลดสิว ซึ่งอยากจะบอกว่าปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเจ้าของแบรนด์อันเนี้ยก็คือเป็นคุณหมอจากเอวิกาคลินิกนะคะ เขาอะได้รับการรับรอง แล้วก็มีใบ cer แล้วก็มีอย.ซึ่งบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน ส่วนสรรพคุณหลักๆของเขาเลยก็คือเขาจะช่วยลดการอักเสบ ลดการเกิดใหม่ของสิว ช่วยลดหน้ามัน แล้วเขาก็ยังทำให้ผิวเราชุ่มชื่น แล้วนอกจากนี้ด้วยความที่เขาเป็นแบบคอลลาเจน เป็นวิตามินถูกไหมเขาก็ยังจะช่วยบำรุงผมเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยแบบลดผมร่วงได้ด้วย ตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติมากมายหลายชนิด แต่ว่าคือมีส่วนผสมสารสกัดหนึ่งที่น่าสนใจในนี้ก็คือ Actrisafe ค่ะ Actrisafe คืออะไร มันก็คือเป็นสารชนิดหนึ่งที่จะเข้าไปบล็อกการทำงานของต่อมไขมันเราไม่ให้ทำงานหนัก มันก็จะส่งผลทำให้ผิวหน้าเราอ่ะมันน้อยลง แล้วพอหน้าเรามันน้อยลงอ่ะ มันก็จะทำให้สิวเราลดลงได้ด้วย แล้วก็คือไม่ใช่แค่สิวที่หน้าอย่างเดียวนะคะ สิวแบบที่หลังอะไรเงี้ยก็ได้ด้วย กระปุกนี้ราคา 1,200 บาท แต่ว่าช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือ 690 บาท ส่งฟรีด้วย ถ้าเกิดใครที่กำลังหาพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรเงี้ยมาทาน คือตัวเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย ลองไปซื้อมาทานกันได้นะคะ นี่ลืมบอกชื่อแบรนด์ อันนี้คือ Dr.Awie Colla Act นะคะ เดี๋ยวจะไปตามหากันไว้ถูก
ไม่ใช่ของโอลาฟอย่ามายุ่ง
สวัสดีครับสตาร์บัคไดทูยินดีบริการครับ
เอาไอซ์วานิลาลาเต้ไซส์กลางค่ะ2แก้วเอาหวานน้อยปั๊มเดียวแก้วหนึ่งแล้วก็อีกแก้วหนึ่งหวานปกติค่ะ
นะไปดูอาทิตย์ที่แล้วดู state ไปดู state ของวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้แพรก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังรอพี่แกร็บมาส่งอยู่ ระหว่างรอก็จิบกาแฟเพลินๆรอก่อน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวจะทาครีมบำรุงผิวก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิว แบรนด์เดียวกับคอลลาเจนที่แพรทานไปอะ Dr.Awie Acne Repair Serum นะคะ ตัวนี้เขาเป็นเซรั่มที่เหมาะกับคนที่เป็นสิวที่แพรจะมาแนะนำทุกคนเลย จะบอกว่าน้องคนนี้คือแบบถูกสเปคแพรมาก ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน น้ำหอม mineral oil แล้วก็ไม่ได้ใส่สีนะคะ เขาจะช่วยลดความมันบนใบหน้า ปรับสมดุลผิว สร้างเกราะป้องกันให้ผิว แล้วก็ไปช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วอ่ะไม่ให้อุดตันรูขุมขน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ด้วยค่ะ วิธีใช้ก็คือทาเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เนื้อเซรั่มก็คือแบบซึมไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ เวลาใช้อ่ะจะใช้ทาตัวเดียวก็ได้ หรือว่าจะทาคู่กับตัวอื่นก็ได้ หรือว่าจะใช้ทาก่อนแต่งหน้าเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ 1 ขวด 850 บาทค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยพิเศษเขามีลดราคาอยู่เหลือ 590 บาท ส่งฟรีด้วยไปตำกันได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือส้มตำปูปลาร้าพริก1เม็ด คอหมูย่าง pork chop แล้วก็ขนมจีนนะคะ อร่อยมาก ต่อด้วยขนมปัง ระหว่างนั่งดูซีรีส์ แล้วก็ระหว่างนั่งรอพิซซ่ามาส่ง พิซซ่ามาส่งแล้วจัดไปจุกๆ หน้าตาจริงจังมาก <laughs> แล้วก็กินกับโค้กนะคะ ฟินมาก แล้วก็ต่อค่ะ ชิ้นที่3 แล้วก็ชิ้นที่4
เป็นยังไงกันบ้างจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการกิน 1 อาทิตย์ของแพรสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย